ครับ สวัสดีครับ คันนี้นะครับเป็นอีกคันหนึ่งนะครับเป็นรถฮีโน่ นะครับเป็นรถฮีโน่ที่บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับอันนี้เป็นตู้สั้น นะครับรถบรรทุกคันนี้เป็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ตู้สั้นนะครับเราติดตั้งแผงคอยล์ร้อนเอาไว้ด้านหลังนะครับด้านหลังหัวเก๋งแยกกันนะครับรถคันนี้ติดแบบแยกคอยล์ร้อนคอย คอยล์ร้อนกับคอมแอร์อยู่คนละพื้นที่กันนะครับคอมแอร์อยู่ข้างในซุ้มล้อนะครับ ส่วนแผงคอยล์ร้อนอยู่ด้านนอกเพื่อการระบายความร้อนที่ดี ครับก็เลยจับแยกกันในส่วนของตู้คอยล์เย็นนะครับก็เป็นตู้คอยล์เย็นที่ทำความเย็นได้ดี นะครับสำหรับตู้คอยล์เย็นตัวนี้เป็นตู้คอยล์เย็นขนาดกลางนะครับ อยู่ในช่วงของการทำงานในการ เก็บงานอยู่นะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูทางเปิดประตูทางคนขับขึ้นมาดูนะครับก็ ตู้คอยล์เย็นติดอยู่ทางด้านแคปทางด้านซ้ายของรถนะครับเป็นตำแหน่งที่เหมาะที่สุดนะครับในการทำความเย็นเพราะว่าแรงลมจะสามารถจะสาด แรงลมไปทั่วห้องรวมถึงคนขับนะครับ ถ้าหากว่าเราติดทางด้านหลังกระจกก็ดีไปอีกแบบหนึ่งแต่ในช่วงของหน้าฝนอาจจะมีฝ้าที่เกาะที่กระจกรวมถึง ถ้าคนขับนะครับจะ โดนเบาะบังลม นะครับทำให้ ลม ไม่ถูกตัวคนขับโดยตรงก็ความเย็นอาจจะเบาบางลงนะครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ถอยหลังออกนะครับจากอู่นะครับสนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ